ฮัลโหลเอือ
คนละกล่องฮะ อ่า
เอือ
เอ้ยมันกล่องเดียวกันนะ
เอาเลยเต็มที่มีชุดให้เขาก็
กล่อง เนี่ยเอาไป เราโหดแล้วเราไม่ต้องใช้หรอก
มีดาบเปล่ามีแล้วนี่ อุ้ยอุ๊ยจะลื่นจะลื่น
ใจ
รู้สึกดิฟ
ไม่บอกว่าคอมกากทำไมมันลื่นได้เนี่ย
ตายแล้วมุกนี้ไม่ผ่านนะจ๊ะไปเรียนใหม่
ได้ อยากรู้เหมือนใหม่เหมือนกันเอาเกรดเพิ่ม อุ๊ย ตัว
แล้วนี่เป็นอะไร
โอ้โหลาดเราหมดเลยฮะ
<laughs> ตลักนะเนี่ย เอาหมวกมาให้เขาหน่อยสิ
ไม่มีดาบดี
ทำไมมันไม่เก็บวะ
ๆยืนนิ่งอ่ะ
ก็เล็กอะ ใจเย็นดิอ้อยเดินไม่ได้
แรงกว่าขึ้นเรา
แม่งเอ้ย
ไม่มีสองขีดอ่ะชิบหายทุกคนแหลกหมดอ่ะ
เฮ้ย3 ขีดแล้ว แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ย เฟสหลุดหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันหลุดหมดเลยอะเราว่าเราก็หลุดป่ะ
เราว่าเราต้องรอดดิเนี่ย เอ้ยรอด
<laughs> น้ำแม่งไหล
แสดงว่าเด็ดเรายังอยู่
เฮ้ย
เนี่ยทุกคนวิ่งได้แล้ว
เฮ้ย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 เต้งระวัง
จะ
แล้วนั่น
เอา มาต่อบล็อกแหลกตาย
เว้ยเว้ยมันจะตก นี่จัดไปงามๆ โอ้ยใส่เลย
อันนี้ไปหมก
ขอบคุณค่ะ
อะไรโหต่อบล็อกแหลกตายนะฮะ นี่ไป
ไม่มี
นี่เราจะพาชนะ
โอ้ย
ไปตรงกลางดีกว่ามันไม่
ครั้งที่แล้วก็พูดงี้
เกมพูดเล่นไงเฮ้ย
อุ้ยไอ้บ้า
ใครก็สกอร์เดี๋ยวมีคนขอสกายสอนเดี๋ยว
เออ
เกือบตก
หายแล้วหายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่กล้าวิ่งโอ้ยโอ้ย เธอระวังฝั่งนั้น
ไปเลย มันมาแล้วอ่ะ
ไปเปล่าลุยเลย
ว่าอะไรเรามีสองคนเฮ้ย
Help me Help me อัดอีกนิดนึงอีกนิดนึงเรียบร้อยดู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 
ไป โอ้เขาวิ่งหนีฮิวด้วยนะฮะ
เฮ้ยมีอาหารให้เขาปะ
อาหารนะ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งให้หน่อยครึ่งหนึ่ง
อ๋อได้ได้ <laughs> น่าสงสารเขานะครับเฮ้ยนั่นนั่นคนนั้นคนนั้น
โอ้มันไหลชิบหายแล้วมันไหล เหลือตัวเดียวแล้วฮะ
มันอะไร เฮ้ยเออน่าอยู่ตรงนั้นแล้ว
เอาของตรงกลางแล้ว
เดี๋ยวเขาขึ้นไปก่อนนั่งบนนะ ดูดิว่ามีอะไร
บล็อกหมดชิบหายขาดบล็อกหนึ่งไม่บ้าเลย
เฮ้ยมานี่ก่อนเร็วขึ้นบน
เหลือตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ยแต่
แต่อุ้ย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 ร่วงไปแล้วอ่ะเมื่อกี้
อะไรร่วงวะ
เดินตกไปแล้วอ่ะ
ใครเดินตก
เอาเอง แล้วมันก็วาร์ปขึ้นมา
โม เอาดิ
อยากจะตกอีกครั้งเนี่ย
โอ้โห
มันเอาไปหมดยังอ่ะ
ยัง เรามีแต่เราอะเอาไป
เฮ้ย
อ่ะไปดูเฮ้ยเอาชุดเกราะไปก่อนเร็ว
ตกไหม
มันนี่มาอยู่ใกล้ๆเขา ฟุบนี่ไป
ไอ้
ลุยค่ะ
เปิ้ลทอง
เอ้า ลงมาเลยบุกเลยไม่กลัวแล้ว
<laughs> ว่าพากันไปตกหมดนะฮะ
<laughs> แพ้นะ
โอเคโอเค
อุ้ยชนะ
ชนะ จุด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 ทีไม่ทัน
เย้
เขาขี้โกงมากเลยฮะ
หุย ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เขาล้าชอบผมอะล้าชอบผมตัวหนึ่งอะ
love love นะเต็ง